คุณผู้ชมครับการมาเยือนของต้นตำรับของ Total Football อย่างทีมจากประเทศฮอลแลนด์ไม่ว่าจะเป็นทีมชาติทีมสโมสรก็ห่างหายจากประเทศไทยของเราไปนานพอสมควรนะฮะ ก็ถือว่าการมาเยือนครั้งนี้ของจ่าฝูง ลีกของประเทศฮอลแลนด์นะเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจสำหรับกองเชียร์ชาวไทยของเราเลยทีเดียวไม่ใช่เฉพาะแค่กองเชียร์กิเลนผยองเท่านั้นนะครับรวมไปถึงกองเชียร์ฟุตบอลยุโรปของชาวไทยเราด้วยแล้วก็สโมสรไทยพรีเมียร์ลีกของเราหลายต่อหลายคนด้วยนะฮะที่จะได้ซึมซับ Total Football ต้นฉบับที่แท้จริงจากประเทศฮอลแลนด์นะครับ Total Football เนี่ยได้ขึ้นชื่อว่าเป็น เทคนิค การเล่นฟุตบอลที่สร้างความประหลาดใจให้กับวงการของฟุตบอลโลกของเราเมื่อหลายสิบปีที่ผ่านมาซึ่งประเทศฮอลแลนด์เนี่ยแหละครับที่เอามาใช้แล้วก็ประสบความสำเร็จครับในยุคของรุดกุลิตนะฮะคราวนี้เขาได้มาเยือนประเทศของเราก็เป็นโอกาสดีครับที่เราจะได้ซึมซับเทคนิควิธีการเล่นของ Total Football แบบติดขอบสนามครับไปฟังผู้รู้กูรูทางด้านเรื่องของฟุตบอลฮอลแลนด์อย่างพี่แจ็คกี้อดิศรพึ่งยาให้ความรู้ในเรื่องนี้กันดีกว่าครับ
Probeert eens hoe het met Kalac gaat. En Kalac geeft geen antwoord.
พูดถึง total football จริงต้องต้องย้อนไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นเป็น wording ที่ วงการฟุตบอลนั้นรู้จักกันเมื่อสัก สี่สิบ กว่าปีที่แล้วนะซึ่งฮอลแลนด์ก็ถือว่าเป็นต้นตำรับ คือเมื่อก่อนเนี่ยฟุตบอลจะเล่นเป็นมีตำแหน่งกองกลางกองหลังกองกลางกองหน้า ตายตัวตำแหน่งจะตายตัว แต่ว่าคนฮอลแลนด์ซึ่งเมื่อก่อนก็ไม่ค่อยสันทัดเรื่องฟุตบอลนะแต่พอเริ่มพอเริ่มที่จะ เล่นได้แล้วก็เริ่มเข้าสู่นานาชาติมากขึ้น คนฮอลแลนด์ก็จะเป็นเป็นชาติที่มันมีนักคิดในในในหลายแง่หลายมุม เรื่องฟุตบอลก็เหมือนกันเขาก็พยายามคิดเอ๊ะจะยังไงทำให้มันได้เปรียบแล้วชนะคู่แข่งขันง่ายๆได้ง่ายขึ้นก็เลย ทดลองปรับเปลี่ยนวิธีการเล่นอัดก็คือจากเดิมที่ตำแหน่งล็อก หลังกลางหน้า หลังก็จะสลับขึ้นไปอยู่กลาง กลางก็ไปหน้าหน้าก็ลงมาช่วยอะไรเงี้ยก็จะวนๆคำว่า total นี่คือทั้งหมดแปลว่ารวมทั้งทีมนะฟุตบอล total football ก็คือเล่นทั้งทีม เปลี่ยนตำแหน่งได้ตลอดนะหน้าไปเล่นหลังมาช่วยเกมเกมรับหลังขึ้นไปเติมเนี่ยทำให้คนมันเยอะขึ้นอะไรขึ้น มันก็เลยกลายเป็นเป็นสิ่งที่คนก็พูดกันมาจนถึงทุกวันนี้ส่วนเรื่องของของฟุตบอลฮอลแลนด์มาเมืองไทย ก็มาหลายทีมนะอย่าง พี เอส วี Eindhoven เนี่ยเคยมา ตั้งนานแล้วสมัยรุดกุลิตนะนำทัพมาแจ็คอัมสเตอร์ดัมก็เคยมานะก็ก็ตอนนั้นเป็นสุดยอดทีมของยุโรปด้วยมาเมืองไทย นะทีมชาติก็มานะครับก็ นานพอสมควร แต่ว่า พี เอส วี ในยุคปัจจุบันก็ถือว่าถ้าจะ บอกว่าเหมือน Total Football ไหมก็ ก็คงจะไม่ใช่ละคงจะคงจะบอลมันเปลี่ยนยุคเปลี่ยนสมัยไป วิธีการเล่นมันก็ปรับเปลี่ยนไปนะเล่นเล่น ด้วยด้วยกลยุทธ์มากขึ้นนะแต่ก็ถือว่าคนไทยไม่ได้เห็นฟุตบอลฮอลแลนด์ซึ่ง โดยพื้นฐานนะครับบอลฮอลแลนด์เป็นบอลที่เล่นด้วยชั้นเชิงและเทคนิคนะครับถือว่าก็นานพอสมควรนะเราเราดูแต่ฟุตบอลอังกฤษมาเมืองไทยซะเยอะลองลองเปลี่ยนบ้างนะมาดู ทีมจากฮอลแลนด์ซึ่งเป็นทีมที่เล่นด้วยเทคนิคค่อนข้างสูง
ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับที่สโมสรดังจากยุโรปอย่าง พี เอส วี ไอ เอฟ เอ็น มาอุ่นเครื่องกับสโมสรในเมืองไทยนะฮะไม่ได้อุ่นเครื่องกับทีมชาติด้วยนะครับเป็นการวัดกันในเรื่องของแท็กติกเทคนิคและก็ทีมเวิร์กนะฮะใครที่ยังไม่ได้จับจองตั๋วก็รีบไปจองตั๋วกันซะนะเพราะว่าเดี๋ยวจะหมดแล้วจะอดชมเอาที่สำคัญคุณจะได้เห็นซูเปอร์สตาร์ที่เคยเห็นแต่ในจอโทรทัศน์นะครับคราวนี้คุณจะได้เห็นติดขอบสนามอ่ะอย่าลืมนะครับไปซื้อตั๋วได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับ